สวัสดีค่ะ เช่นเดิมค่ะ สวัสดี วันนี้วันที่1นะคะ วันที่1พฤษภาคม ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่
สอง
รัฐบาลไทยวันที่2เราก็เสี่ยงโชครัฐบาลไทยนะคะ คือเราก็ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อมาแล้วล่ะ บางคนก็ยังเหลืออยู่ลอตเตอรี่นี่ก็ไปซื้อก็ยังทันอยู่นะคะลอตเตอรี่เรานะคะ เราก็เสี่ยงลอตเตอรี่นะคะค่ะ ก็จะมีลอตเตอรี่ก็จะมี2ตัว3ตัวเนาะค่ะ มีเลขท้ายเลขหน้าเลขหลังนะคะลุ้นได้หลายเลขนะคะจ้ะแต่ว่าในวันนี้เราก็จะมาให้แนวทางรัฐบาลไทยเหมือนเดิมนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็คือ แนวทางของเราก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมที่เราคุยพูดกันมาหลายๆรอบตั้งแต่ หวยออก คือก็79ตั้งแต่หวยออก79ก็ หวย2ตัวออก79แล้วก็หวยของเราก็เราก็เน้นมาตลอดว่าเราก็ทำ ท้ายมาตลอด ท้ายของเราหลักหน่วยของเราเราก็ทำมาตลอด แล้วหลักหน่วยของเรารอบนี้ก็จะเข้าอีกเหมือนเดิมที่ความเชื่อนะ เมื่อคืนนี้ก็ฝัน โอ้โห ฝันเป็นตาได้เงิน ครั้งก่อนก็เคยฝันแบบนี้แต่ว่าคืนนี้ก็ฝันกว่าครั้งก่อนๆที่เคยถูกครั้งสมัยถูกตั้งแต่นู่นแหละมานู่นแหละ เราก็ถ้าพูดภาษาอันนี้มันก็จะ ไม่น่าฟังเท่าไหร่ก็มันก็ไม่สุภาพเท่าไหร่แต่ก็มันเป็นคือเป็น ก็จะพูด เป็นอุจจาระ
อืม
ฝันได้ถ่ายอุจจาระโอ้โหห่อเต็มห่อถ้า
ฝันขี้เนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ถ้าฝันแบบนี้น่ะโอ้ยฝังไว้แล้ว
อืม
ถ่ายอุจจาระห่อแล้วก็ฝังไว้เรียบร้อยแล้วโอ้โหตื่นขึ้นมาเหมือนครั้งที่เคยถูกตอนเยอะๆเลยตอนที่ถูก59สมัยนั้น
อืมสมัยนู้น
ใช่โอ้ฝันแบบนี้เลยโอ้ แล้วก็เลย ต้องเป็นหวยหลวงปู่เราแน่ๆเลยนะคะหวยปู่เราที่เราเอามาก่อนแล้วที่เราบอกว่า3637 3637เด็กน้อยที่เล่านิทานให้ฟังไม่ใช่นิทาน
อืม เล่นกองทราย
ใช่ว่าพูดเรื่องความฝันให้ฟัง
ความฝัน
เด็กน้อย2คน เล่นกองทรายก็ มาเล่า เล่าเรื่อง4647 3637เด็กน้อย2คนกองทรายเป็นกองทรายนี่คือเปรียบเสมือนกองทรายเด็กพี่ชายก็อยู่ฝั่งนี้เด็กผู้หญิงก็อยู่ฝั่งนี้ แล้ว ค่อยก็เลยเอามาเสี่ยง36 37 46 47นี่เอามาเสี่ยงฝัน
อืม
แล้วค่อยฝันเหมือนว่านั่นแหละอุจจาระถ่ายอุจจาระเต็มเลยค่อยก็ไม่อายใครเลยนะเขาก็บอกเอ้าทำไมมาถ่ายแถวนี้
อืม
ค่อยเลยบอกว่าห้องน้ำเขาตัน
มันเต็ม
เต็มหมดแล้วค่อยก็เลยไม่มีที่ถ่ายเขาก็เลยมาถ่ายแล้วเขาก็ฝังไว้โอ้ยค่อยว่าตัวนี้แน่เลยค่อยว่าความคิดนะก็เคยฝันแบบนี้เนาะค่ะก็เคยฝันแบบนี้เหมือนที่ให้ไปครั้งก่อนนี่
อืม
อย่างนี้แหละที่ให้ไปครั้งก่อนแล้วท้ายของเราก็เปรียบดูซินี่ท้ายของเราท้ายของเราจะอยู่ฝั่งนี้นะนี่ ท้ายของเราจะอยู่ฝั่งนี้
อ่า
ท้ายของเราก็เข้า
อันนี้คือหวยของเราเนาะ
ใช่ท้ายของเราก็เข้าเลย36 37 36 37คนน้องพูดนะคะแล้วคนพี่ก็46
อ่า
47 46 47แล้วก็เอาไปเสี่ยงฝันเมื่อคืนนี้เขาว่าอยู่แต่ กระเป๋าบนที่ หมอนของค่อย
อืม
เอาไว้ใต้หมอนเสี่ยงฝัน แล้วฝันโอ้เหมือนที่ว่านั่นแหละ โอ้โหนะคะความฝันก็ นี่ก็คือ เป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางนะคะฝันแบบนี้แต่ก่อนๆถ้าฝันแบบนี้ FC ก็คงเคยฝันใครก็คงเคยฝันเจ้าก็เคยฝันเนาะ
พ่อก็เคยฝันได้ฝันไปขี้ ถ้าขี้ติดแข้งติดขานี่ได้เงินถ้าล้างออกนะไม่ได้
นี่ค่อยนะสองรอบเลยฝังไว้ที่หนึ่งแล้วแล้วยังมาเต็มผ้าถุงอีก
อ่า เออไม่ได้ล้างใช่ไหม
แล้วทีนี้ ไม่ได้ล้างทีนี้ก็แก้ผ้าถุงไปฝังทั้งผ้าถุงเลย
เออ <laughs>
โอ้โห นี่คือ ก็เราก็มีโอกาสฝันอีกตอน
อืมตอนเย็น
เย็นเพราะว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะเป็นโค้งสุดท้าย
เราเป็นโค้งสุดท้ายเรามีโอกาสฝันมีโอกาสคำนวณอีกนะคะว่า
อืม
วันนี้เราได้ตัวนี้มาเราฝันแล้วเมื่อคืนนี้คิดว่าเป๊ะแล้วเรามีโอกาสฝันตอน เย็นอีกแรงนี้มื้ออื่นเป็นพรุ่งนี้
อืม อีกหนึ่งคืนเนาะ
อีกหนึ่งคืนพรุ่งนี้จะเป็นคืนโค้งสุดท้าย จะเป็นคืนโค้งสุดท้ายแล้วเราก็จะเน้นย้ำได้ว่าระหว่าง36 37 46 47นี่ตัวไหนจะอยู่เป็นตัว2ตัว2ตัวคือ2ตัว เลขท้าย2 ตัวเราก็เรียกว่าตัว2ตัวล่างเลขท้าย2ตัวตัวไหนจะเป็นเลขท้าย2ตัวตัวไหนจะเป็นเลขท้ายเลข3ตัวจะมี2ตัว3ตัวนะคะลอตเตอรี่เรานะคะแล้วตัวไหนจะเป็น2ตัวเราก็จะมา
เลขท้ายสองตัว
ดูอีกรอบนะคะค่ะว่าตัวไหนจะเป็น2ตัวและตัวไหนจะเป็น3ตัวนะคะเราจะ เอาให้ปู่เราคัดอีกนะคะเราก็จะลองปู่คัดอีกนะคะแต่ปู่ก็ให้มาแล้วว่าตัวนี้แล้วแต่ต้องคัดอีกว่าตัวไหนเป็น2ตัวตัวไหนเป็น3ตัว
อืม
หวย2ตัวก็คือออกค่ะ2ตัว งวดวันที่เหมือน79 79ก็คือ2ตัว รัฐบาลไทย นะคะจ้ะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยอย่าลืมติดตามไปดูนะคะว่า ติดตามกันดูต่อไปนะคะโค้งสุดท้ายของวันพรุ่งนี้จะยัง เป็นตัวไหน
ประมาณเที่ยงเที่ยงหรือเปล่าย่าหนิงโค้งสุดท้ายย่าหนิง
ประมาณใช่ประมาณเที่ยงเที่ยงตอนเที่ยงต้องเร็วหน่อยนะคะ
อืม
ต้องทำเวลาหน่อยไม่เที่ยงก็11 โมงก็ต้อง
โอ้เผื่อย่าหนิงจะไปหาซื้อลอตเตอรี่พี่น้องตีไว้ประมาณบ่ายโมง
ใช่ก็จะให้เร็วกว่านั้นอยู่จะให้เร็วกว่านั้นอยู่ลอตเตอรี่ก็แถวเต่างอยนี่ก็มีอยู่แล้วใช่
เต่างอย พญาเต่างอยเยอะเนาะย่าหนิงก็วิ่งลงไปซื้อตรงนั้น
ใช่ ก็ไปวิ่งลงไปซื้อตรงนั้นแล้วก็จะได้รู้ว่า
อืม
ให้ตัวไหนเป็น2ตัวตัวไหนเป็น3ตัวนะคะ
อืม มีลุ้น
แล้วเราก็มีลุ้นความฝันเราอีกถ้าฝันแบบเดิมนี่โธ่ใจเต็มร้อยนะสำหรับย่าหนิงนะคะ
<laughs>
นี่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะถ้าฝัน
ถ้าคืนนี้ฝันว่าได้ขี้อีกนี่ย่าหนิงก็ไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่มอีก
ไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่มอีก จ้ะรอบนี้ก็ขอ สักหน่อยขอเยอะหน่อยสักหน่อย
งวดที่แล้วได้น้อยเนาะได้น้อยใบ
งวดที่แล้วได้น้อยไปนะคะก็ทำบุญทำทานไปก็มันก็ได้ทำน้อยเนาะก็ขอเยอะหน่อยรอบนี้ถ้าฝันเหมือนเดิมนะถ้าฝันเหมือน
อืม
เดิมเหมือนขี้ติด ตามกองใหญ่อย่างนี้แหละโอ้โหถ้าฝันแบบนี้นะคะค่ะก็ต้อง ลุ้นกันอีกนะคะของวันพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมนะคะ
2 พฤษภาใช่ไหมพรุ่งนี้
2 พฤษภาเพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์วันแรงงานก็หวยไม่ออกนะคะก็เลื่อนไปเป็นวันที่พรุ่งนี้2
แรงงาน
พฤษภานะคะก็ มี อายุของลูกสาวก็37 36 36ย่าง37เขาก็
อืม
ตรงกับอายุเขาด้วยเขาก็
36 37นะพี่น้อง
ครบรอบด้วยใช่นะคะโอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะแล้วอย่าลืมติดตามโค้งสุดท้ายนะคะสวัสดีค่ะ